คือจังสี่ล่ะเอ้ยอยู่บ้านอยู่ซองมันก็ว่ามีเงินเลี้ยนให้เขาเรียนหนังสือทางบ้านเขาก็หูอยู่แล้วฐานะมันยากจน ก็เลยเอาสองคนนี้มาฝากไว้กับมึงให้ส่งลูกมึงเรียน
แต่จังสันเดี๋ยวผมไปคุยกับคุณนายคมคายแบบหนึ่งนะป่าเด้อ
ไปคุยกับเพื่อน
พี่เมย์ผู้ใดมาเดี๋ยวนี้
คมคาย พี่ว่าสิเอาลูกของพี่นะมาเลี้ยงจากสองคนจะสิว่าจังไง
ลูกหมาบอกคะ
ลูกอีหลีของพี่นี่แหละพี่ลืมบอกเจ้าว่าพี่เคยมีลูกมีเมียมาก่อนนั่นนะ อืม
พี่เมย์เคยมีลูกมีเมียมาแล้ว
ถูกต้องแล้วครับ
เขาเคยเป็นเมียหน่อย
บ่แม่นเมียน้อย
เมียหยัง
เมียแต่งอันนั้นบ่ได้แต่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณนายคุณนาย เมียน้อยละถึงแล้วเพราะเขาสีนั่นก่อนมึง
เอา
มึงอย่าเสือก อีเห็นอม
ผมคายเลี้ยงเสียว่าเป็นลุงไอ้บ่อยากปล่อยว่างป่าสงสารบาปผู้น่าถึงมาผักพิงอิงซนเจ้าจะสารวนยุ่งในใจคิดทีแหมเอกพงศ์ก็คือลูกอายเอกพันธ์ก็คือลูกอายส่วนเล็กน้อยมูนีนี่ก็คือลูกอายเสมอดำดังกันก็คมคาย
ตั้งแต่กูมาถึงเลขล่างกูก็มาเจ็บปวดปะนี่ สิเอาลูกมาให้เลี้ยง
ไปดูไปดูไปดูนาก่อนก็ได้คมคาย
ใส่ นี่ที่ลูกพี่เมธอะนะ
สวัสดี
เออ
คุณนายสลา
คือสิเฮ็ดหมอเดียวกันเนาะดังเลยเนาะ
โอ้
ก็ได้ คนจะให้เน่าไป
สวัสดีคุณนาย
เอาไว้ค่ะละ สถานหัวเมือนเชียง น้องก็ยังบ่พอใจพอใจยัง
โอ้ไปเฮ็ดเขาเฮ็ดหยังเลยนี่
ต้องให้บากท่าน ไปนอนเฮือนทางลุง อยู่น้ำซุ่มขี้ค่ะ นั่งล่าจะสิยอม ให้มันเป็นคนลำไส้ไปเกลือหมูเกลือหมาไปคนลำไส้ของลูกของข้าได้พ่อพี่เมฆ
คมคายว่าจังไหนพี่ก็ว่าจังสันละคมคายอาจังสี่ไอ้ถือว่าพ่อหนุ่มทั้งสองเลยเป็นคนใส่อีกคนหนึ่งกันแล้ว โอเคบอกคมคาย
ดีมากพี่เมฆค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปเคลียร์ก่อนเด้อ มาแด้ เอกพงศ์เอกพันธ์ลุง เรื่องลูกทั้งสองนั้นผมสิเป็นคนรับเลี้ยงเอง ส่วนป้าแดดไปหับสุพรรษาอยู่ปั๊มแล้วก็พากันกลับบ้านก่อนเด้อ
จังไดป้ากับฝากลูกให้หลานเด้อมันได้เรียนหนังสือสูง
ก็อยากกับเรื่องนั้นแต่ว่าเรื่องทรัพย์สินเงินทองหรือว่าของของเครื่องใส่เดี๋ยวผมสิส่งไปให้ทางบ้านก็ต้องยากมาก็ต้องยากมาหอดพี่อีกก็ป้าเด้อ ไปไปส่งไปส่งป้าของเจ้ากันไปลูกหลาน
แม่มึงอยู่ปั๊มน้ำมันกูที่เหมาแท็กซี่
ไปไปไป
ไปไปไปหาพักผ่อนกันเถอะไปเลย
อย่าเอาอีมาไล่มาเข้าบ้านกูอีกเด้อ นี่พี่ไปมู่เหลี่ยมกินแมงอีหัน
ขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับเชิญประธานบีครับขออนุญาตต่อกับพี่น้องแป๊บหนึ่งเด้อพอดีมีเรื่องทะเลาะวิวาทข้างนอกเชิญท่านประธานครับ
ครับขอขอขอขันเวลานิดเดียวนะครับพอดี ช่วงก่อนหน้านี้มีการทะเลาะวิวาทอยู่ด้านหน้า ด้านหน้าไอ้ตรงทางเข้า นะครับตอนนี้ก็ นะครับมีการไปแจ้งความแจ้งอย่างกันแล้วผมก็อาจจะเป็นผู้โชคดีนะครับที่สิมีคนมาซอยหารคามะล่ำ ในมือนี้นะครับก็ขอเสียงปรบมือให้เพื่อนน้ำเนี่ยครับเพราะว่าผมประกาศไปตั้งแต่ที่แรกแล้วว่าผู้ใดมาสั่งความวุ่นวายทะเลาะวิวาทท่านสิเป็นส่วนหนึ่งในการจ่ายค่ามาล่ำให้ผมตอนนี้ผู้บาดเจ็บได้ไปแจ้งความไปแล้วนะครับส่วนมืออื่นทางเจ้าหน้าที่สิได้ดำเนินการนะครับในส่วน ผู้ที่ทำลายร่างกายเด็กน้อยเยาวชนนะครับแต่หลังจากนี้ไปผมก็ขอให้ทุกท่านสนุกสนานใส่เวลาอีกประมาณสองชั่วโมงกว่าก็ขอให้ เบิ่งหมอลำด้วยความสนุกสนานแต่ถ้าเกิดเหตุการณ์ใดที่สร้างความวุ่นวายเกิดขึ้นในงานท่านก็สิเป็นผู้โชคดีอีกผู้หนึ่งนะครับที่ซอยหารในคามาล่ำผม มือนี่จ้างมาสามแสนสามครับ ตอนนี้ผมมีผู้มาหารแล้วผมขอบคุณหลายๆครับแต่ถ้าเข้าเบิ่งด้วยความสนุกสนานนะครับหมอลำสิล่ำไปจนฮอดเจ็ดโมงเช้าแต่ถ้าเกิดทะเลาะวิวาทมือใดทางหมอลำสิบ่ได้ล่อหมู่ผมมาสั่งการเลยครับทางหมอลำสิปิดทำการแสดงและก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวของในการ สร้างความวุ่นวายท่านคือผู้โชคดีที่สิได้หารคามาล่ำครับขอบคุณครับ
ฉากต่อไปเขาสิได้ตีพระเอกอาตีบ่นี่
จังหวะ
ขอบคุณท่านประธานครับขอบคุณทีมงานท่านนายกผมด้วยหักกันแพงกันประคับประคองงานในหอดแจ้ง
ตีกันเด้อเด็กน้อยสองตัวนี่เด้อ
หยิกมันค่อยๆก็ได้หยิกมันค่อยๆก็ได้
ฉากต่อไปเป็นฉากตีแม่พ่อผมสิบ่ได้เสียค่าหมอลำซอย
หมอลำสิบริหารคาหมอลำซอยเพิ่นสิ
ไอ้ดาบซอเสียให้ก็ได้ดอกป้าป้าลูกหลานป้า
ผมสิบ่ได้เป็นเจ้าภาพอีกทีพ่อ
ปลัดสุเมธตกลงแล้วตามคำเมียว่าให้คมค่ายเป็นสร้างเท้านาโตอายสิดวนตา คมค่ายว่าจังไหนอายก็ว่าจังสั่งให้มันเป็นคนใส่ในเฮือนของเฮาก็ได้เรื่องเรียนหนังสือแล้วแต่คมค่ายเสียเรียนบ่ให้เรียนว่าสัตว์เลยบ่เตือนโตนลูกน้องถัดปลัดเออ
พี่จนจะคมค่าย และพี่ยังจน ชายคนหาย ถามก่อนเด้อหัวใจ ถ้าทนใดกับอายบ่ และมีเพียงใจ ให้คือต่อ แต่ความจน มันอยู่ไกล เธอทนใด บ่ละนาง และหนทางหัก อุปสรรคยังอยู่ข้าง คือความทุกข์เร้าใจ ถ้าพี่ไหว บ่นอกข้าง ผู้กำกับพลาน้อย และคันเธอคอยเธอท่า มีพบนางอายบ่วัน สีสู่เพื่อฝันคอยแลเจ้าเออเออ เออ เพียงเธอว่าเอา ว่าสิรอขอฟังคำ เออ เออ เด้อนางเอ เด้อ ที่จนทนในบ่คงคาย
อายจนเขาตะไว้แต่อายใหญ่น้องทนได้อยู่
ว่าไป เออ ขอถามเจ้าเรื่องหักเข้าเปิดเผยความใน อยากถามหัวใจว่าจนเจ้าทนได้บ่ คืออุปสรรค ของความหักที่ต้องให้รอ หลายคราวกลัวท้อเจ้าจะรอที่ได้ไหมนะทุกทุกอย่างบนเส้นทางคนจนวุ่นวายเธอทนได้ไหมถามหัวใจตัวเองไม่นอ หากยินจากปากเธอที่รักคำเดียวว่ารอ ที่คงบ่ท้อ หากเจ้ารอที่ขอสู้เพื่อนางอายทางเรื่องความหนีคงเอาจากทางชีวิตอายบ่ได้ที่สุดขึ้นมาตามโลก อายค่อยโคงจังพอว่าทางละแรงในสถานที่มาบันดัดอีกเยอะมุ่งเรื่องเห็นดินตอบขอที่ไรกันเงินเจ้ารับได้ที่พูดไม่คุยต่ออ้าวเจ้าฮอดพ่อพี่กับบ่ยอมถอยมีแต่ไฟแข่งฝันเมื่อยกับพันหายสิ้น เสียงขมิ้นว่าเขาจนเจ้าทนได้บ่ชัดเจน รับได้บ่ดอกท่านคนเว้าว่าผัวเจ้าต่อยตำท่านเจ้าว่าปลอบอายสิยอมลำบากรากรำเหนื่อยกายจะทำสุขประจำอยู่ที่หัวใจไป ฟังอายอยากผู้เห็นหัวใจสิทนได้หรือบ่ท่านแม่นเจ้าบ่ทอสิยอมสู้ทุกทางเฮ้ยถามเจ้าบางคนได้บอกความทุกข์สุขอยู่ในหัวใจเจ้ารับไว้ พี่ชายร้องเอ อยู่ใส่ละเงียบพงอยู่ใส่ นอนแล้ว
เห็นนาฬิกา บอกเวลาชั่วโมงนาที หัวใจน้องนี้บอกถึงปีที่คอยพบ ใจน้องสั่นถ้านานๆไม่ได้มาเจอ คิดถึงเสมออยากมาเจอแทบทุกนาทีเจ็บทรมานหากนานวันไม่ได้มาเห็น เบิ่งจานเห็นที่ล่องลอยเบ่งกลางฟ้านาที น้องอย่าคิดถึงพี่ชายที่ไผข้างกายที่ฝังในใจพี่ รังเกียจหรือเปล่าคนดี รำคาญมากพอน้อคนดีหากน้องมีก็เที่ยวมาหาน้ำให้นางอายาเลปะสงจุดประสงค์จากน้องก็เพียงใดพบหน้าเก้าสี่ห้าหรือว่าสี่สี่ห้าจะได้ห่างกันกันอันเป็นใจเราพังคิดว่าน่าจะเลือก ขอเพียงให้นางไม่เจตนาที่จะมากวนใจ หากว่าไอ้มีใจอยู่ในใจต้องขอโทษทีรู้อยู่ว่าน้องบ่สวยบ่น้ำด้วยคนจีบก็มี น้องบ่ได้เป็นเศรษฐีน้องรู้ดีแต่ก็จะมาหาท้องใจกาเที่ยวมาเมื่อละน้อยสดเพียงเล็กน้อยคืออยากแก้หัวใจ ผู้อยู่อายน้องเคยทำเพื่อต่อมาไปก่อขอขอยานก็เห็น เทวนาฬิกา บอกเวลาชั่วโมงนาน ผ่านไปหลายปีเบิ่งท่าทีอายยังเคยมา แม่ตาที่สดใส อายก็ยังไม่สนใจแล้วเออ ตั้งเออไม่ขอคำเสนอถึงอายจะเยอะแต่ก็จะมาหามาให้นั่งพอมีมือละน้อยสดตบเล็กน้อยพอกินแต่แต่ละวันนอกจากนั้นแล้วก็มีเตียนใจสำหรับคนคือชาย ได้แต่มอง ก็บุญแล้ว ขอบคุณค่ะ
เพลงนี้มาเป็นคนเจ้าชู้นะฮะ มีบ่นะคนเจ้าชู้มีบ่นะ
สายตาพี่ชอบมองสาวบ่อยมองสาวสำน้อยสาวแก่ก็ลงมองแม่ไม่สาวอยสาวมองไม่ห้องจนมองเพราะสายตา มองหน้าเนี่ยพอตะวันยิ้มใส่ชอบหากำไรไม่หยุดยั้งหากิน สายตาไม่กลัวหนี้สินให้ตายจมดินยังมีฤทธิ์เดชเวท เสียผู้ใดและแม่นบ่มีทางโพ ทางโพดมีแต่ผู้กลางโซนมีแต่บนเขาใส่มองตาไผ่มีแต่ท เรียบร้อยสวยแล้วอ่านกินตาแลลีนไอ้แลลีนของพี่เมื่อวานจองก็ตกพื้นซะว่าตายก็ได้แล้วหากินไม่มีเว้นวันตาใสเมื่อสองแมว ผู้หญิงเสียสาวเป็นเหวเจอไก่ชมไฟดังแล้วไอ้นี่นะนะพี่ก็ไม่ปล่อยมันลงไอ้นี่นะนะพี่ก็ไม่ปล่อยมันลงสายตาพี่ชอบมองโนมินตาชอบหากินนักเกินสร้างมันรอกินผิดผิดเดี๋ยวจะตายโหงแล้วไม่ซื้อตรงได้เจอสาก เห็นผู้หญิงแล้วเป็นปลาเป็นเนื้อเป็นเนื้อพี่นะเป็นตัวเสือเห็นว่าดาวได้เมียผู้กินและเสือทำเป็นเหวกับไข่ให้กินน้องก่อนไผ่ อุ่นเหนือใจให้พี่ปล่อยเขาสาบาพี่ตามน้ำมาอย่าลอยตากับผู้พี่
มีบ่เนาะสาวสารคามอยู่นี่มีบ่เนาะ
ที่ตามหา คนงามจากสารคามไปถึงเมืองขอนแก่นหาเนื้อหินแต่ก็เห็นหน้าแฟนจากขอนแก่นละไปอุดรธานีหาแก้วตาทั่วฟ้าทั่วกลับไม่ได้นอนไม่ได้หลับเพียงแต่พบกันดีหาแต่ทั่วอุดรน้องก็ไม่เห็นมีจากอุดรธานีพี่ไปตามที่น้องคายถึงลำโพงที่นั่งลงร้องไห้หาตัวแดนไทยน้องจากไกลนี่หายจำจากลำลำโพงหาน้องแก้วใจจากลำลำโพงไปหาสาวไว้ที่เวียงจันทน์กราบวิงบอนพระหลวงให้ทนช่วย สวยมาดังที่ใจไฟฝันตามหาน้องจนทั่วนครเวียงจันทน์เหตุแม่เขาจอมขวัญพี่เดียวจะกันใจตายที่ตามหา คนงามจากสารคามไม่รู้ว่าเจ้าเป็นไทยฝากเสียงร้องลอยลงสายลมไปได้ข่าวแล้วไม่สมัยรีบกลับไป ที่สารคาม ถึงลำโพงที่นั่งลงร้องไห้จะทั่วแดนไทยน้องจากไรนี่หายจำจากลำลำโพงหานวลแก้วใจจากลำลำโพงไปหาสวัยที่เวียงจันทน์กราบวิงวอนพระทานหลวงให้ดลช่วยให้ได้พบคนสวยมานั่งที่ใจไฟฝันตามหานวลน้องจะทั่วนครเวียงจันทน์ไม่เห็นแม่เขาจอมขวัญที่แทบจะกลั้นใจตายที่ตามหา คนงามจากสารคามไม่รู้ว่าเจ้าเป็นไทยฝากเสียงร้องลอยลงแต่สายลมไปได้ข่าวแล้วไม่สมัยรีบกลับไป ที่สารคาม
ป๋าผัวป๋าผัว
ว่าป๋าดอกนี่จะหาเอาเติม
นั่นสั้นแล้ว
โอ้โห คิดถึงน้องหนูดีมากเลย ลางานนึกว่าลาออก ว้า พิเศษพี่น้องนะฮะสุขุสุขคนค่ะ คนนี้ยังมาเป็นตาสังกะดอ ลูกก็รอแต่ว่าพี่เราใจว่าผัวสบายแล้วไม่อยู่กับอายพอบ่เราใจมาสบายป่าสบาย ไปลูกไป
ป่าได้ว่าพี่ผู้ใดเอาอีกเนี่ย
ยังยิ้มละนวลที่งึก เห็นแล้วคึกคึกไม่ฮอดที่หา ตั้งแต่กี่เจ้าก็อยู่ใส่มาขันเป็นพ่อพบหน้าและแสนหนูแท้ๆบอกเราวันหัวป่าก็มีแนวยากน้องอยากได้ยังไง บ่ใจยังคือก็มีแต่แนวหน้าฟังน้องละอูกละอังหัวใจแท้น้อง หัวขาคือมามาเป็นจังสิหัวใจสตรีหัวใจพันละยา มาถูกขึ้นเอามาเอาใจแค่ว่าขึ้นไปขึ้นมาป่าผัวสบา ป่าสบาป่าสบา พิเศษป้าป๋าหนาเวที พิเศษพี่น้องน้ำห้องสุขุสุขคนค่ะ
ตอนนี้ยังป๊าป๋ายังเหลืออยู่บ่
ป้าป๋ายังเหลืออยู่เลย ยังยิ้มละนวดตีงึก เห็นแล้วคึกนึกไปหัวที่หา ตั้งแต่กี่เจ้าก็อยู่ใส่มาคันแม่นพ่อพบหน้าละแสนหนูแท้ๆบอกว่าพบตาพบหัวตาบ่มีแนวยากน้องอยากได้ยังบ่ใจยังคือก็มีแต่แนวนั่งปักนอกละอูกละอังหัวใจแท้นอ หัวขาคือมาบ่เป็นจังสิหัวใจสติหัวใจพันละยา ก็ถูกขึ้นเอามาเอาใจแท้ว่าขึ้นไปขึ้นมาป่าผัวสบา คนนี้ยังมาเป็นตะไซกะดอลูกก็รอแต่ว่าพี่เราไปป่าผัวสบาแล้วมาอยู่กับไอ้หัวบ่เราใจป่าสบาป่าสบา ป่าผัวสบา ป่าผัวสบา
ข่าวลาเขามา บอกผ่านว่าเขาคนนั้นจะให้ผู้ใหญ่มาขอฝ่ายพ่อแม่น้องก็เตรียมใจรอ ส่วนเธอนั้นนอนลืมเมียหัวใจเอียงเอียงแต่เพียงหัวใจได้ยินข่าวมา ก็ถึงเวลารักของเราเขาเอาขึ้นเคียงเส้นทางรักเรา นั้นแทบไม่มีทางเลี่ยง จะเหลืออยู่เพียงให้สวรรค์งาน บันดาลใจ จนคืออายสิมีแนวใดไปหำขนอจนคืออายสิมีแนวใดไปหำขนอเขาแก้มท่าจอเราเมื่อแต่งงานนับมือมันมันแต่งมันพอแต่พอเงินพอแค่เราเอามือใจมันตื่อมือตีนมันลอยความบังมิดจ่อยค่อยได้แต่ลงสองมือพนมกลมลงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์วันนี้เส้นทางที่ดินของลูกผู้ปิดทางฝันสวรรค์มีตาคงรู้ว่าเรารักกันขอพรจากสวงสวรรค์บันดาลให้เราสมปองได้แต่ประคองตรงคำอธิษฐานอยากให้มีปาฏิหาริย์ช่วยบันดาลหยุดงานมันไหม พรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปศักดิ์สิทธิ์พ่อตาแม่ยายให้เขาหยุดงานเอาไว้เพื่อรอลูกไปขอนา ขอบคุณโอเวกโอเวกนะฮะ ลายพัดทังไปนั่งรังคอรอป่ามาซอยลายพัดทังไปนั่งรังคอรอป่ามาซอยวันขึ้นมิดจ่อยค่อยได้แต่นั่งรอปาฏิหาริย์ให้บันดาลหยุดงานไว้ก่อนแล้วไปอ้อนวอนทวงบังอ่อนเปลี่ยนใจคืนมาคืนรักแฟนเก่าที่เขาเฝ้าคอยเจ้ามาอย่าเพิ่งแต่งงานเลยนะปัญหาฟ้าคอยจุดเปลี่ยน มันเหลือเป็นทางสุดท้ายมันเหลือเป็นทางสุดท้ายแล้วไหนมันพายสุยางมากระต่างมาวัดแต่งน้องเพราะอายแห่งบ่มีฟ้าปณิอยากให้มีทางผ่านปาฏิหาริย์เท่านั้นช่วยได้ นอกนั้นพี่ชายเปิดทางแล้วเออ
เรียกจากน้อง
เบิ่งจังฟางฟ้า คำไปภาคอีสานคิดหอดตะวันเป็นอายอยู่บ้านนา ป่านนี้เจ้า คือสิตั้งน้องน้ำตา ยามมือใดฝ่า ห้องหวนอยู่เทิงบน แนมฝนหำย้อยแดดอ่อยหอยยามมือแลงน้องคำเพลงคือสิกลุ่มใจสับสน ถ้า ก่อนลา หายอีกบ่โดนจะกลับมาหาหน้ามนอย่ามองมนเลยหัวใจ อายคิดฮอดเจ้า คือนางคิดฮอดพี่เอ้าเอ้าเอ้าบ่อยากจากไกลนี้